ขอเทียมก่อน อุ้ย สวัสดีค่ะนารินรีวิวแหลกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนสยามค่ะ ผมไม่ได้มานานนะคะ เพราะว่าคือเขาเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากเลยค่ะสถานที่สวยขึ้นมากเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างมาเลยค่ะ เขาก็จะเอาโครงกระดูกไดโนเสาร์มาให้เราดูด้วยค่ะ ดูกันเลยค่ะว่ามีตัวอะไรบ้าง เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์ต่างๆที่เขาเอามาให้เราดูค่ะ อันนี้ก็เป็นทีเร็กซ์นะคะ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อค่ะ อันนี้ก็เป็นเวโลซิแรปเตอร์นะคะ ซึ่งเวโลซิแรปเตอร์เป็นสัตว์กินเนื้อค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ ก็มีหลายราคานะคะ หนูก็ซื้อผ่าน เอ เอส นะคะ เพราะว่าได้รับส่วนลดจาก หนึ่งพัน เหลือ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ไปซื้อตั๋วกันเลยค่ะ
ปิดหกโมงเครื่องเล่นปิดวันนี้มีสี่ตัวมีบูมเมอแรงแรนเจอร์แจนดอกคอนดอร์นอกนั้นเปิดหมดนะคะชำระเงินด้านในได้เลยค่ะ
อันนี้คือพังเหรอคะ
อันนี้เขารออะไหล่จากต่างประเทศค่ะใช่อะไหล่ไม่มาก็เลยเปิดไม่
อันนี้รถไฟเหาะก็บูมเมอแรง
หนูก็ได้ตั๋วแล้วนะคะ ก็เป็นตั๋วแบบนี้ค่ะ สีฟ้าฟ้าฟ้า ก็ได้บัตรสวนน้ำแล้วก็เครื่องเล่นเล่นไม่จำกัดรอบค่ะ แล้วหนูก็เข้ามาข้างในนะคะ หนูไม่สามารถเล่นนี้ได้เพราะว่ามันเสีย มันเสีย หนูก็จะมาเล่นม้าหมุนก่อนนะคะ อย่างแรก ม้าหมุนก็มีสองชั้นนะคะ
หนูจะเล่นชั้นไหนคะ
เล่นชั้นล่างค่ะ
เป็นไงบ้างคะสนุกไหม
สนุกค่ะ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ เด็กก็เล่นได้ค่ะ บูมแมลงเขาผิดนะคะ หนูไม่ได้เล่นบูมแมลงเลย เพราะว่า คือบูมแมลงเขาเสียก็รออะไรมาซ่อมค่ะ จะไปเล่นไวกิ้งก่อนนะคะตามหนูมาเลยค่ะ คือไวกิ้งที่นี่จะเล็กกว่าดรีมเวิลด์นะคะ
รู้สึกไงคะ
ไม่ได้
<laughs> อันนี้อนุบาลใช่ไหมคะ
ไม่ประถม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 
<laughs> เป็นไงคะข้างหลัง โอ้ ดูพ่อข้างหลัง หนูเล่นไวกิ้งเป็นไงบ้างลูก
กลัวไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ อันเนี้ยเล็กกว่าที่ดรีมเวิลด์อีกนะ ไม่เอาไม่ชอบใช่ไหม แล้วใครอยากเล่นล่ะตอนแรก <laughs> มันเป็นยังไงลูกทำไมถึงกลัว มันเหมือนแบบมันจะหลุดออกมาเลยใช่ไหมคะ โอเคไม่เล่นอีกแล้วใช่ไหม กลัว <laughs> แล้ว แล้วอย่าร้องอยากเล่นอีกนะ โอเค
หนูจะเล่นล่องพุงต่อแล้วคะ
ไปเลย
ก็จะคล้ายแกแคนยอนที่ดรีมเวิลด์นะคะ ตอนนี้พี่เขาจะออกเรือกันไปแล้วนะคะ ก็จะถึงคิวหนูแล้วนะคะลานกว้างมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ มันขึ้นลงหลายที่ออกจากปากเสือก็ไปจากปากสิงโตค่ะ มันจะขึ้นลงขึ้นลงสามทีค่ะ
โอ้ เป็นไงบ้าง พลิกด้าน
แม่แม่ลงลงถอยหลังเหรอ อันนี้ถอยหลังลงนะคะ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้
โอ้ น่ากลัวมาก โอ้เอเลี่ยนไม่ตรงนู้นมีเอเลี่ยนแม่โอ้
นี่ถอยหลังอยู่นะตอนนี้
จะจะไปด้านหน้า หน้าหรือหลังเนี่ยหน้าแล้วหน้า
ถอยหลังขึ้นเหรอ
หน้าแล้ว ไอ้หน้า นี่ภูเขา เขามีก็หญ้าแล้วก็มีเป็ดฟองเรือ
น้ำครับมีน้ำเข้าในเรือด้วย
ไป น้ำเต็มหน้าลงแล้วหน้าลง มีลิงไหม มีลิงไหม ลงสตอมา นก เสียงนกบินเลย
โอ้คราวนี้จะไปไหน
ปากเสือ ปากเสือ
โอ้โหกำลังจะเข้าไปไหนเนี่ย มืดไหมมืดไหม
มืดมากค่ะตายแน่นอนตอนนี้
ออกจากปากเสือเหรอ
ไม่อันนี้ปากสิงโต แล้วก็แล้วก็ปากเสือก็ออกปากสิงโตอ๋อนี่สิงโตเหรอคะสิงโต
จับข้างในนะแน่นๆนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว ลงโคตรเร็วอ่ะ
เสียวไหมคะ
ดูสภาพ ดูสภาพเลยดิ
สนุกไหมคะ
สนุกน่ากลัวมาก
ไงบ้างคะ
หนูเล่นก็คุณมาเป็นแบบเออคือพอเข้าปากเสือแล้วก็จะออกปากสิงโต ปาก
เป็นไงคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากเลย ตอนออกปากสิงโตนี่ฟึบฟึบนึกว่าลอยได้ตกใจหมด
เสียวไหมคะ
เปียกมากค่ะ เปียกมากเลยด้วย
อยากเล่นอีกไหมคะ
ไม่เล่นแล้วอ่ะ
<laughs> หนู หนูกลัวเล่นไม่ครบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปลุยกันต่อเลย
ไปดูกันต่อเลย หนูก็มาเล่นเมกาแดนก่อนนะคะ มันก็เป็นแบบหมุนๆเหวี่ยงๆนะคะ ดูกันเลยค่ะ
พร้อมยัง
ค่ะพร้อมอยู่
อย่าหายเด้อ
โอ้ยเฮอริเคนก็เคยเล่นมาแล้ว แค่นี้จิ๊บจิ๊บใช่ไหม จิ๊บจิ๊บ
โอ้ยโอ้ยโบกมือหน่อย
ไอ้เครื่องบินอ่ะเออ
ไอ้เครื่องบินนะ
เหมือนเครื่องบินเลย
หนูขับอันนี้ดีกว่า หนูขับดีกว่า
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเร็ว
เป็นไงคะ
ไหวไหมเนี่ยพ่อ พ่อพ่อไหวอยู่
เป็นไงคะเมกาแดนเวียนหัวเหรอคะ มันก็เหมือนเครื่องบินเหาะป่ะ ที่หนูเคยเล่นที่ดรีมเวิลด์อะ
เวียนเวียนหัวอยู่ค่ะ
สนุกไหมล่ะคะ
สนุกอยู่ค่ะสนุกอยู่ค่ะ
แต่ว่าเวียนหัวเหรอคะ
เวียนหัว
อ้าวถ้างั้นก็เล่นเครื่องบินเหาะไม่ได้อะดีถ้าเวียนหัว
ไม่ไม่อ่ะอันนี้อันนี้มันควบคุมเองไม่ได้อะมันมันจับลำบากด้วยอ่ะ
<laughs>
อันนั้นอ่ะมันแค่รัดรัดมือก็ควบคุมเองได้จะจะบินขึ้นหรือลงก็ได้อ่ะหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนกลับดักก็ได้อ่ะ
อ๋อ เครื่องบินเหาะสนุกกว่าใช่ไหมคะ
อย่าเล่นหลายครั้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวียนหัว
โอเค
ไปกันเลยค่ะ
ยานเหรอ
ยานตึกตึก
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ไอ้ก็เป็นเครื่องเล่นยานตกตึกนะคะ เล่นไม่ได้นะคะเพราะมันเสียอีกแล้วอดเล่นเลยค่ะ พาไปดูวิวกันก่อนนะคะ ต่อไปก็เป็นเอ่อหอชมวิวค่ะ หนูก็ขึ้นไปชมวิวนะคะ สยามทาวเวอร์ค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เข้ามาข้างในแล้วค่ะ
อากาศเป็นไงนะ
อากาศเย็นดีค่ะ เป็นห้องแอร์ค่ะ เย็นดีชมวิวได้ค่ะ
ห้ามกระโดดห้ามพิงกระจกนะครับ
เขาก็จะเริ่มขึ้นนะคะ หมุน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ จะมีหอตก โอ้
สูงขึ้นแล้วยัง
เราจะขึ้นสูงพอกัน
โอ้สูงมากขึ้นแล้วกล้ามองไปไหม
เฮ้ยสไลเดอร์ก็มอง
กล้ามองไปไหม
ไม่กล้าโดด
เนี้ยพ่อกล้าเล่นเหรอ สูงมากนะ
พ่อกลัวความสูงแล้วพ่อจะเล่นอันนั้นอีกเหรอ
มันจะสูงจริงแหละ
ไงโลกเรา ก็มาอยู่ระดับที่สูงที่สุดแล้วค่ะโอ้
กล้าชะเง้อไปมองไหม
กล้าง่ายมาก แค่มอง ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเล่นวอร์เทคนะคะ ไม่รู้ว่าเล่นได้หรือเปล่า น่าจะเล่นได้
โหดอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้โหอยู่โหอยู่
แล้วหนูกล้าเล่นเหรอลูก
มีลิงด้วยมีลิงด้วยเดี๋ยวนิดนึง หนูนั่งแถวสี่ดีกว่า
นั่งแถวสี่
แถวหน้าไหม
ว่าไม่รอด ถ้าเป็นหนูหนูว่าไม่รอดอ่ะ พ่ออันนี้ชมวิว ไม่ชมวิวนะ แล้วก็เฟียวๆลงไปชมบ้าง
ไหวไหมไหวไหม
รอดูตัวเองก่อนดีกว่า
จับไม่แน่น
ขอเตรียมก่อน อุ้ย คิดถึงแม่จัด
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยได้บาดแผลอีกแล้ว
เป็นไงคะ หูแดงหูกระแทก ปาก ปากกระแทกเหรอลูกเป็นไงบ้างคะ เครื่องเล่นวอเทคสนุกไหม
สนุกอยู่ค่ะแบบแบบไม่รู้อะเวียนหัวแบบตีลังกาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตีช่วงหายใจพักๆนึงก็ตีต่อไม่จังหวะให้หายใจเลย
เสียวไหม
เสียวค่ะ
น่ากลัวไหม
น่ากลัวมากค่ะ
แนะนำไหมคะแนะนำไหม
แล้วแต่บางคนค่ะจะแนะนำหรือไม่แนะนำก็ได้ค่ะก็แล้วแต่ที่ดูจะดูท่าทางหรือเปล่าว่าจะรอดไหมเขาก็จะมีแนะนำว่าควรสูงเท่าไหร่ก็จะมีตามแนะนำค่ะถ้ากลัวสูงก็ไม่ควรเล่นค่ะเพราะว่าอาจนี้ก็ได้แต่ถ้าอยากลองก็ลองค่ะ ไปดูโซนไดโนเสาร์กันค่ะ แต่ก่อนก็เป็นรถไฟตู่นะคะแต่ตอนนี้เขาเป็นรถไฟแล้ว แล้วก็ไดโนเสาร์ยังแปลกใหม่รู้สึกว่ายังงงอยู่เลย ไปแล้วค่ะหนูพาดูโซนไดโนเสาร์หลายหลายสีนะคะเขาตกแต่งใหม่ค่ะหนูยังไม่รู้เลยว่าเป็นไดโนเสาร์ว่าเป็นเอ่อกิ้งก่า ตัวแรกเลย ตัวคอยาว
นี่ตัวอะไรคะ
โยฟอรัสค่ะเป็นสัตว์กินพืชนะคะ ปลาหมึกปลาหมึกยักษ์ ออกจากปากเสือ อุ้ยช้างกับดักกับดักช้างช้างกับดักช้างกับดักของเรา จะพ่นใส่หรือเปล่า เฮ้ยไดโนเสาร์น่ากลัวไดโนเสาร์ตาหลายตาไดโนเสาร์ว่าเป็น
ทีเล็กเหรอลูก
ทีเล็ก
ช้างไม่พ่นน้ำลูก แรปเตอร์ลูก แรปเตอร์ ใช่ไหม แรปเตอร์ใช่ไหมคะ
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
มีอะไรนะ ป้ายบอกเอเลี่ยน หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ นี่ตัวเบลตัวเบล
อะไรหรอ
เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ก็มาเจอกับเครื่องเล่นสวนสยามค่ะ ก็มีหลายๆแบบนะคะ แล้วก็จะมีแบบ adventure แบบตะลุย ก็มีแบบความสนุกตื่นเต้นเร้าใจไหมคะ ถ้าตื่นเต้นให้กดไลค์ค่ะ แล้วก็ถ้าเร้าใจก็กดแชร์นะคะ และทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หนูขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ นี้ อี พี หนึ่งได้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอ อี พี สองกันนะคะ บ๊ายบาย